เรียนท่านผู้บริหารคณะครูบุคลากรที่เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยขั้นพื้นฐานน้ำและอากาศ ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 เมษายน 2566 ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยขั้นพื้นฐานน้ำและอากาศ เพื่อการพัฒนาครูปฐมวัยที่ยังไม่ผ่านการอบรมกิจกรรมตามโครงการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และเครือข่ายโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ได้ดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยระดับปฐมวัย ตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 จนถึงปัจจุบัน เพื่อที่จะปลูกฝังนิสัยรักวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนระดับปฐมวัยในโรงเรียน ที่เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โดยครูผู้สอนในโรงเรียนจะต้องดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทุกสัปดาห์ให้กับเด็กปฐมวัย ตามแนวทางของโครงการดังนี้ 1. เด็กปฐมวัยทุกคนในทุกระดับชั้น ได้ทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ไม่ต่ำกว่า 10 กิจกรรมต่อปี โดยทุกระดับชั้นรวมกันไม่น้อยกว่า 20 กิจกรรมต่อสถานศึกษาต่อปี 2. การทำโครงงาน โดยใช้กระบวนการสืบเสาะของเด็กปฐมวัย ตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยอย่างน้อย 1 โครงการต่อ 1 โรงเรียน 3. การดำเนินงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยในโรงเรียน โดยในการดำเนินงานให้ผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น วิทยากรเครือข่ายท้องถิ่น สามารถประเมินโรงเรียน แล้วก็นำผลการประเมินโรงเรียน ไปพัฒนาโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1ได้สำรวจบุคลากร ครู ที่ยังไม่ผ่านการอบรมขั้นพื้นฐานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย น้ำและอากาศ พบว่ามีจำนวนครูที่ยังไม่ผ่านการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 40 คน จึงได้อนุมัติจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ในครั้งนี้ขึ้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะสำเร็จลงได้ ด้วยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ดิฉันต้องขอขอบคุณทางผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น วิทยากรเครือข่ายท้องถิ่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 มาณที่นี้ แล้วก็ขออวยพรให้การจัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ในครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความราบรื่น เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยขั้นพื้นฐาน น้ำและอากาศณบัดนี้ค่ะ